นี่ครับก็เข้ามาอยู่ในงานแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเอาชิปก่อน
ค่ะเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญนักปั่นทุกท่านที่มาถึงแล้วนะคะเรียนเชิญด้านในโดมนะคะมีน้ำเต้าหู้นะคะ
รุ่นไหนครับ 40ครับ วุฒิวงศ์
มีขนมปังนะคะขายตรงนั้นกล่องตรงนั้นได้เลยค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปติดบิ๊บก่อน นี่ครับก็มาอยู่ที่งานแล้วครับ
เพราะนั้นต่อไปท่านจะขี่รถไปเชียงใหม่เหรอท่านก็จับกลุ่มไปขี่ไปตามขนานกับทางรถไฟไป นะครับแล้วใช้สถานีรถไฟนั้นเนี่ยเป็นที่พัก
นี่หวานครับ
นะครับแล้วขี่ไปท่านแบบวันนี้เราไปเชียงใหม่กันเอาท่านก็ไปเลยไปนอนวันนี้ไปนอน
แผนเป็นไงครับ
ก่อนแล้วพรุ่งนี้ให้ต่อไป
วันนี้ตามแผน หมกแล้วหลุด
นะครับอันนี้คือสิ่งที่ปทุมธานีเราจะเริ่มต้น
หมกแล้วหลุด
แต่ขี่กันไป
นี่ครับวันนี้หมกแล้วหลุดเอาให้เข้าเส้นพอแล้ว
แต่ถ้าไม่ไหวท่านก็หิ้วจักรยานขึ้นรถไฟ แค่นั้นเองนะครับแล้วถือว่าเป็นการท่องเที่ยวส่งเสริมการท่องเที่ยวอีก
วันนี้มาลงรุ่น 40ครับรุ่นอายุ
อันหนึ่งที่จะเกิดขึ้นโดยปทุมธานีเราจะเป็นการเริ่มต้น
ก็เดี๋ยวก็จะปล่อยตัว
ซึ่งตอนนี้ทางท่านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเห็นด้วย
เปิดงานเสร็จก็เดี๋ยวจะโรลลิ่งแล้วก็ปล่อยตัวครับ
นะครับเห็นด้วยในหลักการที่คุยกันอยู่ที่ทำ MOU เท่านั้นแล้วเดี๋ยวถ้ามีการทำ MOU เมื่อไหร่พี่น้องชาวจักรยาน
โอเคครับก็เดี๋ยวเซ็ตกล้องก่อน
ปั่นเสร็จกลับเข้ามารับประทานอาหารร่วมกันตรงนี้อีกครั้งนะคะนักกีฬาทุกท่านมีก๋วยเตี๋ยวนะคะมีแล้วก็มีข้าวมีแตงโมเย็นๆรออยู่ตรงนี้นะคะ
นะครับนี่ก็ โรลลิ่งไป อีกที่หนึ่งนะครับ วางรถพี่ โอ้ย เช้านี้ อย่างสวยครับ อากาศดี พระอาทิตย์อย่างสวย เสียน็อตในรองเท้าพี่ ครับ ไม่รู้จะทำไง <laughs> อากาศยังเย็นอะ <laughs> ขาเขอจะแข็งหมดแล้วเนี่ย มาดูก่อนนะ อุณหภูมิเท่าไหร่เช้านี้ ตอนนี้ก็ rolling ไปจุดสตาร์ทอีกจุดหนึ่งครับ โอ้อย่างเยอะ คนเยอะมากครับ โอ้ ตอนนี้ก็20 องศาครับ 7 โมงเช้า วันอาทิตย์ ที่ 1 ธันวานะครับผม
ยอดเลยครับ ไม่แล้วผมอ่ะ หรือไม่ก็จะฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ต้อง ผมโหดเยอะๆเพราะมันเบา
นี่ครับ